สวัสดีค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะก็อยู่กับแนนชูค่ะ แล้วเราก็อยู่กันที่เดิมเลยนะคะสำหรับ Benz Motor Mall นะคะ ที่นี่เองนะคะซื้อรถกับเราค่ะสบายใจกว่า เพราะว่าเราคัดเฉพาะรถสวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุหนักเลขไมล์น้อยค่ะ และที่สำคัญนะคะวันนี้เองเนี่ยนะคะ เป็นรถที่หลายๆ คนเนี่ยชอบกันมากๆเลย แล้วบอกเลยว่าสำหรับ X1 คันนี้เนี่ยนะคะ เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะคะที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนั่นเอง เพราะว่าหลังจากรุ่นนี้ไปนะคะ เครื่องยนต์ก็จะปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะนันชูก็อยู่กับรถยนต์ BMW X1 20D M Sport LCI ปี 2022 ค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่า BSI เหลือไปยาวๆเลยจนถึงปี 2026 เลยนะคะ คุ้มมากทุกคนใครซื้อคันนี้ไปบอกเลยว่าดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะเป็นรถเจ้าของเดียวออกจากห้างเลย วิ่งมาเนี่ยเพียงแค่ 21,000 กิโลเท่านั้นเลยนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วที่สำคัญโฉมนี้นะคะเขาก็จะเป็นโฉม LCI มาเรียบร้อยค่ะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ด้านหน้าที่เป็นกันชนนะคะ กันชนหลังค่ะ รวมไปถึงสเกิร์ตด้านข้างล้อแม็ก M Sport นะคะ ราคาก็ดีมากๆอีกด้วยค่ะคันนี้ เพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ และค่ะเถิบมาดูกันที่ด้านหน้ากันบ้างนะคะสำหรับด้านหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มกันตั้งแต่ตัวกันชนเลย กันชนเนี่ยเป็นของ M Sport นะคะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นของ BMW LED ค่ะ สวยมากๆนะ ถัดกันมาค่ะที่กระจังด้านหน้านะคะ เขาก็จะเป็นกระจังด้านหน้าแบบโครเมียม แล้วก็ตรงกลางเป็นสีดำค่ะ โดดเด่นดูลุคสปอร์ตนะคะ สวยหรูสุดๆไปเลย ส่วนนะคะล้อด้านข้างเองนะคะ เขาก็จะเป็นล้อของ LCI นั่นเองค่ะ เป็นล้อ Double Spoke นะคะ สวยมากๆขอบ 19 นิ้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ถัดกันมาที่ด้านท้ายรถกันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายรถเนี่ยบอกเลยว่าโฉมใหม่ LCI หลายตำแหน่งมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟด้านท้ายรถ ซึ่งจะเป็น LED ค่ะแบบ LCI เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กันชนด้านหลังรวมไปถึง diffuser ด้วยก็เป็นแบบ LCI เหมือนกันค่ะ ที่สำคัญนะคะ กระโปรงด้านท้ายรถค่ะ สามารถเปิดด้วยระบบสัมผัสแบบนี้เป็นกระโปรงไฟฟ้านะคะแล้วที่สำคัญห้องเก็บของด้านหลังบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะ ใครจะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าขนกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ จุได้สบายมากๆเลยทีเดียวค่ะ ตอนปิดก็เพียงแค่กดปุ่มเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จะปิดลงมาแบบนี้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราขยับเข้าไปดูด้านในกันบ้างนะคะสำหรับการเปิดนะคะ ประตูเองเนี่ยเขาก็จะเป็นระบบ Comfort Access ค่ะ ซึ่งแบบว่าโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะคะ เข้ามาดูด้านในกันค่ะ ขยับย้ายกันเข้ามาที่ภายในกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่พวงมาลัยกันเลยดีกว่าค่ะ พวงมาลัยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย M Sport มาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถัดกันมาที่ด้านหน้าคอนโซลกันบ้างค่ะ ตรงด้านของ trim นะคะจะเป็น brush อลูมิเนียมค่ะ ส่วนหน้าจอก็เป็นหน้าจอ iDrive นะคะ ที่สามารถกดนะคะเป็นทัชสกรีนได้แล้วเรียบร้อยค่ะ เป็นหน้าจอ Infotainment นะคะ ซึ่งสามารถรับชมความบันเทิงต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะเขาก็ยังมี navigation นำทางนะคะ มีอีกหนึ่งอย่างค่ะที่บอกเลยว่าถือว่าเป็นไฮไลท์มาก ๆ เลยนะคะ กับ Connected Drive ตรงนี้นะคะ เขาจะมี BMW Assistant ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นบริการที่สามารถช่วยเหลือฉุกเฉินได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน รถเสียน้ำมันหมดยังไงนะคะ กดที่ปุ่มนี้ได้เลย เขาก็จะโทรไปหาตัว call center นะคะของ BMW แล้วก็ไปช่วยเหลือคุณได้ทุกที่อีกด้วยค่ะ รวมไปถึงเนี่ยยังมี Concierge Service อีกด้วยจาก BMW นะคะ ก็จะไม่ว่าจะเป็นการจองโรงแรมจองที่พักต่างๆนะคะ กดตรงนี้ปุ๊บนะคะ เขาก็จะติดต่อไปยัง call center ให้แล้วก็จัดการเรื่องต่างๆ ให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็อยากให้สังเกตนะคะที่ห้องโดยสารภายในกันบ้างนะคะ ดูกว้างขวางหรูหรามากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ยังมีความสปอร์ตอีกด้วยนะคะ ตกแต่งด้วยสีน้ำตาลค่ะ ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นการหุ้มหนังดาโคต้านะคะ ซึ่งบอกเลยว่าแบบดีมากๆเลย และยังสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้อีกด้วยนะคะ เป็น Memory Seat นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะต้องบอกว่าเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะคะ เป็นขนาด 2,000 ซีซีนั่นเองค่ะ จับคู่กันกับเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีดนั่นเอง แล้วก็ยังสามารถปรับโหมดการขับขี่นะคะ ได้ถึง 3 โหมดด้วยกันค่ะ Eco Pro Comfort แล้วก็ Sport ค่ะ รับรองว่าใครขับคันนี้นะคะ ก็ต้องติดใจแน่นอนค่ะ และสำหรับรถยนต์ BMW X1 20D M Sport LCI ปี 2022 คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งนะคะ BSI บอกแล้วว่าเหลือยาวๆเลยไปจนถึงปี 2026 นะคะ ใครซื้อไปก็คือคุ้มมากๆเลยเนาะ แล้วถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถคันจริงกันได้เลย ที่โชว์รูม Benz Motor Mall นะคะ อยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกนี้เองค่ะ แล้วที่สำคัญนะ วันนี้ใครที่ได้จับจองเป็นเจ้าของไปค่ะ คุณจะได้รับแพ็กเกจเคลือบแก้วฟรีไปเลย 2 ปีเต็มด้วยกันนะคะ หรือว่าจะติดต่อมาตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้ก็ได้ค่ะ รับรองเลยว่ารถสวยๆ รอคุณอยู่เพียบเลยนะคะ และสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรมาแนะนำนะคะ ติดตามไว้ให้ดีเลย วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ